Hello Need and Next Field ประโยคสุดสั้นๆที่เป็นเอกลักษณ์ของนักแสดงตลกผู้นี้ Nigel ng หรือ Uncle Roger วันนี้เราไปรู้จักเขากันมากกว่านี้กันครับ กับเอ็มเล่าพอดแคสต์ไนเจลเกิดวันที่ สิบห้า มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ ปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปีที่ประเทศมาเลเซีย โดยพ่อของไนเจลครับเป็นเซลล์ขายรถ และแม่ของเขาก็เป็นแม่บ้านครับ หลังจากที่เรียนจบมหาลัยในมาเลเซียแล้วไนเจลก็ได้มีโอกาสไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกาครับในสาขาวิศวกรรมศาสตร์ โดยไนเจลนะครับได้รับเข้าชิงในสาขานักแสดงตลกดาวรุ่งยอดเยี่ยมในปี สองพันสิบเก้า ครับ โดยในช่วงเวลาที่เขากำลังพัฒนาตัวเองอยู่นั้น ก็ได้อัปโหลดวิดีโอออกสื่อหลายสำนักครับ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศจีนหรือฝั่งอังกฤษ จนเขาได้เริ่มเป็นจุดสนใจให้กับคนทั่วโลกครับ โดยการสร้าง character เป็น Uncle Roger โดยไนเจลนะครับจะใช้ภาษากวางตุ้งในการแซวและทำ reaction ต่างๆ เกี่ยวกับคนยุโรปที่ทำอาหารเอเชีย หรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมชาวเอเชียครับ โดยคลิปที่เป็นไวรัลมากที่สุดคงหนีไม่พ้นการที่ Uncle Roger นะครับวิจารณ์การทำข้าวผัดไข่ของ Celebrity Chef ชื่อดังอย่าง Jamie oliver ครับ โดยในปัจจุบันนะฮะมีคนดูคลิปมากถึง ยี่สิบสาม ล้านวิว อีกหนึ่งคำพูดที่เป็นคำติดตัวของ Uncle Roger นะครับก็คือฟุยโยที่เป็นการแสดงถึงความเจ๋งครับ แล้วก็ไฮยาที่แสดงถึงความแย่หรือความชิบหายครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ